คนนี่ก่อนจะเราไปลานารีสอร์ทหรือ Lanna homestay ตรงนี้นะครับมีต้นทุเรียนอยู่บ้านหลังต้นทุเรียนห้อยลูกใหญ่มากเลยเราแวะชานะฮะชานนท์น้องเขาน่ารักมากเลยชื่อชานนท์แต่เปิดร้านเป็นขายกาแฟขายชากลายเป็นชื่อนี้แหมเหมาะกับเปิดร้านกาแฟจริงๆเนี่ยนะลูกชายเขานะเห็นเป็นรูปลูกชายนี่ไงใช่ไหมฮะดูร้านสิเหมือนกับเป็นคาเฟ่ แอร์เย็นๆสบายสามารถมองเห็นเขาอกทะลุได้ นี่ระหว่างเราสั่งไปเนี่ยก็ จะทักทายไปแล้วทำไมตั้งชื่อร้านได้เก่งมากเลยอะชานนท์เกิดมาคือจะเปิดร้านชากับกาแฟเลยเหรอคุณแม่ค้า หรือว่าบังเอิญใช่มันคล้องจองกับร้านขายกิจการตัวเองมากๆเลยดูสิน่ารักมากบรรยากาศแอร์เย็นมากข้างในนะข้างนอกก็จะเป็น open air ทุกคน จะเป็นแบบว่าทุ่งนาคาเฟ่ นะเลิศมากเลยทุกคนนี่ก็เป็นห้องแอร์เหมือนกันนะใครจะนั่งชิลๆเป็น co-working ดูสิ อ้ายสวยมากดูสิ นี่คือศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะอู้ตายแล้วเลิศมากเลยนี่อะไรมะละกอฮอลแลนด์มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงดูสิทุกคน นี่เป็นศูนย์ ศูนย์เรียนรู้ นะฮะเศรษฐกิจแบบพอเพียงเมืองพัทลุงโอ้ยเลิศมากเลยทุกคนจ๋า เนี่ยดูบ้านเขาสิเขาทำแบบนี้ดูดีมากเลยนะจริงๆเป็นโฮมสเตย์ยังได้เลยแต่เขาขายกาแฟเขาอกทะลุ มองเห็นเป็นรูไหม ทะลุตรงกลางถ้าเกิดเรานั่งตรงสถานีรถไฟเราจะไม่เห็นมุมนี้นะ จะไม่เห็นมุมที่เป็นรูอย่างนี้จ้ะทุกคนอันนี้จะเห็นเห็นไหม ร้านนี้จะเห็นชัดมากเลย นะทุกคน นี่จ้ะ จะเป็นห้องจ้า นี่จ้าน่าทานมากเลยชานนท์coffee จ้า นะตรงนี้เรียกว่าคลองน้ำใสใช่ไหมคลองน้ำตรงนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าอยู่ตรงไหนเรียกว่าคลองน้ำใสนี่คนจะงงไหมตรงเส้นเนี้ย
บอกว่าอยู่หลังเรียนเทศบาล3
หลังโรงเรียนเทศบาล3แล้วก็เห็นตรงนี้ไม่รู้แหละเห็นเขาอกทะลุตรงข้ามทางรถไฟมาตรงโรงเรียนนิโครธารามนะฮะอันนี้จะเดี๋ยวจะเดินดูดไปนะฮะก่อนจะมืดนะฮะตรงนี้ดูร้านน่ารักมากทุกคน นะฮะ ดูแม่ค้ายังวัยรุ่นอยู่เลยลูกชายโตมากลูกชายกี่ขวบแล้วเนี่ยน้องชานนท์ นี่โกโก้ น้องชานนท์7 ขวบ แม่คุณแม่ยังสาวอยู่เลยนะ นะคะ เดี๋ยวเราจะเดิน นี่จ้าเราได้แล้วจ้าเดี๋ยวเราจะเดินไปดูดไปนะจ๊ะทุกคน นะฮะออกจากร้านเนี่ยชานนท์coffee จ้า เดินไปเดินไปเดินไป นี่จะบรรยากาศดูสิทุกคน ฉันกรี๊ดเลยดูสิทุกคนบรรยากาศดีมากนะฮะแล้วก็เราเดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ดูนกสิทุกคนจ๋า นกสวยมากบรรยากาศดีมากเลยดูร้านเขาสินะฮะ บรรยากาศแบบคล้ายๆทุ่งนาคาเฟ่มากๆเลยทุกคน นะจ๊ะ ทุกคน มันเป็นชาไทยที่อร่อยชื่นใจจริงๆจ้ะทุกคนจ้ะ อันนี้จะเป็น VR2 Place นะจ๊ะจำง่ายๆเขาบอกว่าตรงนี้เป็นโรงเรียนเทศบาล3ก็คือแถววัดหลังวัด นิโคธารามนะฮะ อร่อยมาก คือ เราบอกว่าไม่หวานมากก็เลยได้แบบหวานกลมกล่อม นะฮะ นี่จ้ะ เดินไปนิดนึงก็จะเลี้ยวขวาที่มอเตอร์ไซค์เลี้ยวเมื่อกี้เห็นไหมทุกคน นี่กล้วยห้อยระยอยระยางระโยงระยางจ้ะ กล้วยหินกล้วยน้ำว้า นี่จ้ะทุกคนก็คือนี่คือสะพานกาญจนาภิเษกใช่ไหมเราเลี้ยวขวาไปก็จะเป็นนี่ไงคลองน้ำใสที่เราเดินกลับเดินมาเมื่อกี้ไง นะแต่เดี๋ยวเราจะไม่เลี้ยวไป Lanna ก่อนนะเราจะไม่เลี้ยวไป Lanna homestay เราพาไปดูต้นทุเรียนแถวนี้เผื่อมีใครจะสนใจจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นี่เขาอกทะลุนะสวยงามมาก ใช้ชีวิตที่นี่ปลูกต้นทุเรียนรับรองไม่ผิดหวังเพราะที่ดินตรงนี้งามมากนะจ๊ะ ฉันเชื่อว่า เส้นทางที่ฉันเดินจะไม่ซ้ำใครนะจ๊ะ ดูสิ อยู่กับธรรมชาติมีวงมีวัวด้วย นะฮะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ต้นทุเรียนเลยนะ นี่วัวอย่าชนนะจ๊ะเธอจ๋า เราเป็นมิตรกันนะจ๊ะ ลูกวัวน่ารักมากทุกคน ใครจะเอาขี้วัวไปใส่ต้นไม้ก็มาเอาได้แถวนี้นะจ๊ะไม่ห่วงจ้ะ ว่าไงลูกวัว นี่จะทุกคนสวยไหมมุมนี้ เอาละก่อนจะเจอต้นทุเรียนเราเจอต้นสตอจ้ะทุกคน โอ้ดูสิมันห้อยเป็นช่อๆเลย ทุกคนจ๋าเห็นไหมกว่ามันจะเป็นห้อยผลห้อยดอกให้เราเนี่ยมันกินเวลาหลายปีมากงั้นผลไม้ใต้เนี่ยจะราคาสูงเห็นไหมเนี่ยเป็นช่ออย่างนี้เลยทุกคน ต้นเดียวเห็นไหม ช่อสวยๆอยู่นะ นี่ไงบ้านหลังนี้มีต้นทุเรียนเยอะเลย มังคุดลังสาดลองกองนะฮะก็มี เดี๋ยวลองไปดูสิเขาจะให้เข้าไปไหมอ่ะอุ้ยบ้านหลังนี้นี่โชคดีมากเลย นะคะ นี่ไงมีทุเรียนห้อยอยู่เห็นไหมทุกคน ลูกทุเรียนห้อยอยู่นี่ไง เห็นไหมครับ เนี่ย ลูกทุเรียนห้อยอยู่ ลูกหนึ่งเนี่ย ข้างในเรากดออกได้ไหม เนี่ยดูตาทุกคนทุเรียนอู้ตายนี่หมอนทองค่ะ คือเป็นหลงมาลูกเดียวเหรอ
ไม่วันก่อนมันเป็น6 ลูกแล้วไงแล้วก็มันหลงมา
ดูสิให้เราได้ชื่นชมนี่มันตื่นเต้นนะเวลาผมเห็นทีไรเพราะว่าเรานี่อยากปลูกสักต้นหนึ่งแล้วมันก็ชอบตายดูแลยากไงครับ เนี่ยต้นดูสิต้นขนาดนี้นี่กี่ปีแล้วครับคุณพี่
ก็ประมาณ4-5 ปีตรงนั้น
15แล้วเหรอ5 ปี แล้วนี่ต้นลองกอง ผมเอาลังสาดมาไปปลูกบ้านยาย
ไม่มี
หาดใหญ่ เนี่ยดูสินี่เคยออกลูกก็ยังต้นนี้
ยังเลย
อันเนี้ยไม่นานแล้วแล้วต้นไหน30ลูกที่พี่บอก อันนั้นออกทุกปีเหรออายุเท่าไหร่แล้วนั้น
อันนั้นก็6-7 ปีได้แหละ
6-7 ปี
ประมาณนั้นแหละ
โอ้แสดงว่าดินตรงนี้ดี อย่างน้อยดินต้องดีก่อนแล้วดูแลไว้ก่อนไว้ทีหลังไง
หลังบ้านแฟนพี่ปลูกไว้20 กว่าต้น
อ๋อเหรอ ขายกันกระหน่ำเลยเนาะ
ไม่อันนั้นเพิ่งลงไง
เพิ่งลงอ๋อ ทุกคนดูสิ สุดยอดมากเลยอ่ะทุกคนนำมาฝากเห็นไหม นะคะแสดงว่าดินนี่บ้านที่อยู่แล้วเฮงนะเนี่ยต้นไม้ทุเรียนถึงได้ขึ้นเพราะว่ามันไม่ได้รอดได้ทุกที่นะทุเรียน ใช่ไหมครับ ตื่นเต้นมากเลยฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนนะตรงนี้จุดนี้เรียกว่าหลังโรงเรียนเทศบาล3เหรอเขาเรียก นี่กาแฟอร่อยชานนท์กาแฟเจ้านี้ไปกินบ่อยไหม
ข้างหลังบ้านพี่ก็เคยพี่ปลูกไว้เยอะ
ไปถ่ายไหมต้นใหญ่ยังเดี๋ยวไปถ่ายต้อง
ไม่ได้ปีนะ ยังเลย
ยังเล็กอยู่โอเคไว้ก่อนเดี๋ยวต้องมาฝากพี่สักต้นแล้วแหละถ้างั้นน่ะ ไม่รู้แหละนะพี่นะต้องรับเอาไว้จ้าไว้ฝากติดตามคลิปมีอะไรดีๆเรามาติดตามกันนะทุกคน